ยิ่งอายุมากยิ่งหลับยากยิ่งอันตรายนะใครอยากหายต้องแก้แบบนี้นะคะสำหรับในกลุ่มของผู้สูงอายุหลายๆท่านนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของการนอนนะหลับยากตื่นง่ายทำยังไงแล้วก็ไม่ดีขึ้นสักทีนะคะซึ่งอันตรายจากการนอนไม่หลับเนี่ยมันมีมากมายเลยนะคะอย่างเช่นภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยจะลดต่ำลงนะมีอาการติดเชื้อง่ายป่วยบ่อยนะคะและการทำงานของระบบสมองแล้วก็ระบบประสาทต่างๆเนี่ยอาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่ความจำระยะสั้นเราจะลดลงนะเราจะรู้สึกว่าหลงลืมอะไรได้ง่ายๆจำอะไรไม่ค่อยได้นะคะจากการศึกษาวิจัยเนี่ยจะพบว่าในกลุ่มของผู้สูงอายุที่มีปัญหาในเรื่องของอาการนอนไม่หลับนะคะจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคสมองเสื่อมหรือว่าอัลไซเมอร์เนี่ยถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะและอาการนอนหลับไม่สนิทตื่นบ่อยในช่วงกลางคืนนะคะหรือเรียกว่าหลับๆตื่นๆนะจะยังทำให้ความดันเนี่ยไม่คงที่หรือเรียกว่าความดันสวิงนะสูงบ้างต่ำบ้างซึ่งอันนี้จะเป็นสาเหตุหลักสำคัญเลยของโรคหลอดเลือดสมองนะคะซึ่งมีความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยมากกว่าคนที่หลับสนิทเนี่ยมากถึงสามเท่าเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของอาการนอนไม่หลับในกลุ่มของผู้สูงอายุเนี่ยจึงเป็นปัจจัยเสี่ยงแล้วก็อันตรายมากๆเลยกับสุขภาพนะคะในคลิปนี้เนี่ยพี่กานต์จะมาแนะนำพวกเราถึงสาเหตุอาการและวิธีการแก้ไขนะคะของอาการนอนไม่หลับในกลุ่มของผู้สูงอายุคุณพ่อคุณแม่ใครที่มีปัญหานี้นะคะหรือตัวคุณพ่อคุณแม่เองที่มาฟังคลิปนี้อยู่นะคะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยเพราะสุขภาพดีเริ่มต้นที่การนอนนะคะ สาเหตุที่หนึ่งเลยส่วนใหญ่ก็คือนอนกลางวันเยอะเกินไปงีบนานจนเกินไปหรือว่าในช่วงกลางวันเนี่ยมีกิจกรรมค่อนข้างน้อยนะคะและสาเหตุที่สองนะคะก็คือเราอาจจะมีการใช้ยาบางชนิดหรือว่ามีการทานอาหารบางชนิดนะซึ่งมันไปกระทบกับการนอนนะคะอย่างเช่นการใช้ยาสเตียรอยด์หรือยาขยายหลอดลมนะคะกลุ่มนี้เนี่ยทำให้หลับยากขึ้นนะคะในส่วนของอาหารในกลุ่มของชากาแฟเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มคาเฟอีนทั้งหลายอันนี้ก็จะทำให้หลับยากนะคะและอาหารอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งหลายๆคนอาจจะลืมไปนะอย่างเช่นอาหารเผ็ดจัดอาหารเปรี้ยวจัดกลุ่มนี้จะทำให้เราเนี่ยเกิดอาการของกรดไหลย้อนนะคะแสบร้อนกลางอกนะหายใจลำบากในช่วงกลางคืนนะคะอันนี้ก็จะรบกวนการนอนเหมือนกันนะทำให้หลับไม่สนิทหลับยากนะและอันที่สามเลยก็คือกลุ่มโรคประจำตัวที่มีผลต่อการนอนนะคะอย่างเช่นโรคเบาหวานนะซึ่งใครที่เป็นเบาหวานอยู่และคุมเบาหวานได้ไม่ดีเนี่ยกลางคืนจะต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะบ่อยมากๆเลยนะคะอาจจะเป็นทุกสองชั่วโมงเลยทีเดียวนะซึ่งทำให้คุณภาพการนอนของเราเนี่ยน้อยมากๆเลยและอีกโรคหนึ่งก็คือต่อมลูกหมากโตนะคะซึ่งจะมีผลทำให้ปัสสาวะบ่อยนะแต่ว่าปัสสาวะได้ครั้งละน้อยๆนะคะซึ่งอันนี้ก็รบกวนการนอนอีกเหมือนกันนะและสาเหตุที่สี่อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะเวลาที่เราอายุเยอะขึ้นนะร่างกายจะสร้างฮอร์โมนเมลาโทนินลดลงนะคะ ซึ่งเจ้าฮอร์โมนเมลาโทนินเนี่ยก็จะเป็นฮอร์โมนที่มีผลต่อการนอนของเราโดยตรงนะคะ ก็คือถ้าฮอร์โมนเมลาโทนินหลั่งออกมานะจะทำให้สมองของเราเนี่ยผ่อนคลายเข้าสู่ระยะหลับลึกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ พูดง่ายๆก็คือเมลาโทนินหลั่งทำให้เราหลับง่ายนั่นเองนะคะ และเมื่อเรารู้สาเหตุไปแล้วนะ ก็มาถึงในเรื่องของการแก้ไขปัญหานะคะ ก็คือไปแก้ที่สาเหตุนั่นเองนะคะ วิธีการแก้อันที่หนึ่งเลยก็คือเลี่ยงการนอนกลางวันนะคะ หรือถ้าหากว่าใครที่ง่วงจริงๆนะ อนุญาตให้งีบได้นะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ไม่แนะนำให้นอนแบบ สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง เพราะมันจะไปกระทบการนอนในช่วงกลางคืนนะทำให้เราเนี่ยหลับยากได้นะคะ และอาจจะเพิ่มกิจกรรมนะในช่วงกลางวันสักนิดหนึ่งนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกายจะทำให้เราเนี่ยหลับง่ายขึ้น และอันที่สองก็คือพยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่มันรบกวนการนอนนะ อย่างเช่น อาหารที่มีสารคาเฟอีนต่างๆนะคะ ชากาแฟเครื่องดื่มชูกำลัง หรือว่าเค้กชาเขียวเค้กกาแฟอันนี้ก็มีผลนะคะ และมาถึงการแก้อันที่สามนะคะ ก็คือดูแลโรคประจำตัวที่มันมีผลต่อการนอนของเรานะคะ อย่างเช่นโรคเบาหวานคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะ ทานข้าวแป้งน้ำตาลของหวานให้น้อยลงนะคะ ออกกำลังกายเพิ่มขึ้น เพิ่มการทานผักทานผลไม้ให้มากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะ ส่วนในเรื่องของต่อมลูกหมากโตเนี่ยในระยะเริ่มต้นของต่อมลูกหมากโต คุณหมออาจจะใช้ยาในการรักษา แต่ถ้าหากว่ายาไม่สามารถที่จะ control ได้ก็อาจจะใช้วิธีการผ่าตัดนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของต่อมลูกหมากโต อันนี้แนะนำว่าต้องปรึกษาแพทย์นะคะ ทางแก้อันที่สี่นะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยก็คือในเรื่องของการเพิ่มฮอร์โมนเมลาโทนินนะคะ ซึ่งจะช่วยให้สมองของเราเนี่ยผ่อนคลายเข้าสู่ระยะการหลับลึกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ เช่น การดื่มชาคาโมไมล์ การทานกล้วยหอม ถั่ว ข้าวโอ๊ต น้ำผึ้งนะคะ ก่อนนอนประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เลือกทานอย่างใดอย่างหนึ่งนะ หรือถ้าหากว่าใครไม่สะดวกก็อาจจะทานเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยกระตุ้นเมลาโทนินตามธรรมชาตินะ ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยหลับง่ายแล้วก็หลับลึกได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยพี่การก็มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะจาก DW Pharma นะคะ ดีไนท์เขาสกัดจากสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องของการนอนแล้วก็บำรุงสมองนะถึง เก้า ชนิดเลยทีเดียวนะคะ พูดถึงสารสกัดเด่นๆกันสักนิดหนึ่งนะคะ อย่างเช่นสารสกัดจากคาโมไมล์ซึ่งจะช่วยให้เราเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็หลับได้ง่ายขึ้นนะคะ และสารสกัดจากเชอร์รี่ทาร์ตนะคะ ซึ่งมีทริปโตเฟนนะซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่ช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยหลั่งเมลาโทนินตามธรรมชาติออกมานะคะ ซึ่งข้อดีของเมลาโทนินตามธรรมชาติก็คือมันจะมีระดับที่ค่อนข้างจะคงที่นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นผลดีนะทำให้หลับลึกได้นานแล้วก็ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ และสิ่งดีๆที่จะตามมาหลังจากที่เราเนี่ยหลับลึกหลับสนิทได้ตลอดทั้งคืนนะคะ ก็คือ growth hormone ที่หลั่งออกมาดีนั่นเองนะคะ เจ้า growth hormone เนี่ยเป็นฮอร์โมนแห่งการเจริญเติบโตนะคะ ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะ เป็นฮอร์โมนที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับเด็กและในกลุ่มของผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งต้องการกระตุ้นการเจริญเติบโต และในกลุ่มของผู้สูงอายุก็คือต้องการการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆนะคะ เดี๋ยวพี่กานต์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเราจะสามารถแก้ปัญหานอนไม่หลับในกลุ่มของผู้สูงอายุได้อย่างไรนะคะ อันที่หนึ่งเลยเลี่ยงการนอนกลางวัน สอง เลี่ยงอาหารและยาที่มีผลกับการนอนนะคะ ข้อสาม ดูแลโรคประจำตัวที่มีผลกับการนอนนะ อย่างเช่นเบาหวานหรือว่าต่อมลูกหมากโตนะคะ แล้วก็อันที่สี่ก็คือเลือกใช้อาหารหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะที่ช่วยกระตุ้นเมลาโทนินตามธรรมชาตินะคะ ซึ่งเป็นตัวเลือกที่ง่ายแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆเลย เพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องนอนไม่หลับ ช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะกู้คืนสุขภาพดีจากการนอนของเราได้ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่การนอนนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมของผลิตภัณฑ์ หรือช่องทางในการสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถที่จะ search ได้ใต้คำอธิบายด้านล่างนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับพี่กานต์รวยจะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ